กัลยาณิวัฒนาอำเภอลำดับที่ 25 ของเชียงใหม่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ธรรมชาติที่นี่มีทั้งเทือกเขาสูงรายล้อม บรรยากาศเงียบสงบ เป็นพื้นที่ที่มีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี รวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่มีความหลากหลายของวัฒนธรรมชนเผ่าแบบดั้งเดิม ทั้งกะเหรี่ยง ม้ง ลีซอ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับ นี่ไม่ได้เช้านี้นะ แต่เป็นตอนเย็นแทน เพราะปกติเนี่ยเปิดรายการต้องเปิดตอนเช้าใช่ไหมแต่รอบนี้ขอมาเย็นๆ เพราะว่าผมเพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดพะเยาฮะ ข้ามฝั่งมา 2 ชั่วโมงกว่า จนตอนนี้มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือวัดพระธาตุโคโพลูนะครับ จุดชมวิวที่คุณจะสามารถเห็นบรรยากาศของวิวกัลยาณิวัฒนาได้ทั้งอำเภอเลย นี่นะฮะสวยงามมากแล้วดูดิเขาที่โดนปกคลุมด้วยเมฆหน้าฝนมะสวยมะ สวยเนาะ ดีมากเลยอ่ะ เป็นภาพที่ผมรู้สึกว่า มาแล้วมันได้เที่ยวแบบนี้มันฮิวใจสุดๆเลยครับทุกคนครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้องรีบเปิดรายการก่อนเพราะว่าฝนไล่มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่ชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับโครงการหญ้าแฝกอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว รีบไปไหว้พระ แล้วก็รีบเข้าที่พักก่อนฝนจะไล่มาที่กัลยาณิวัฒนานะครับผมไป ทุกคนครับเมื่อกี้ผมถามพี่ที่เขาดูแลที่นี่เขาบอกว่า ข้างๆเราเนี่ยครับตรงเนี้ยเนี่ยตลอดแนวรั้วเนี่ยเขามีการเลี้ยงกวางของชาวบ้านด้วยอ่ะ เป็นกวางดาวเป็นกวางดาวเดี๋ยวพาดู นี่นู่นตัวหนึ่งเขาหันก้นให้เราอ่ะ เห็นไหม นี่นะนั่น มีตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นเต็มเลยครับตรงนู้นเต็มเลยแต่มันอาจจะมีรั้วบังอยู่ นิดหน่อย นู่นเต็มเลย เป็นอันนี้เป็นกวางที่ พี่ที่อยู่ชาวบ้านตรงนี้ครับเขาเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็แนวรั้วมันติดกับโฮมสเตย์คืนนี้ที่เราพักพอดี เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะตื่นเช้ามาดูกวางอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ธรรมชาติ ดูกวางคืนนี้เราก็อาจจะได้เมนูกวางผัดพริกแกง
สั่งหมูกระทะนะ
จริงเหรอมีเหรอ และคืนนี้เราก็จะได้กินหมูกระทะเพราะว่าทางทีมงานเราสั่งไว้แล้ว1ชุด <laughs> โอเค น่ารักมากน่ารักมาก นี่นะครับเห็นปะล่ะหมูกระทะพร้อมแล้วต้องบอกนะครับว่าที่นี่นะครับตาปลูกข้าวยายทำสวนนะครับโฮมสเตย์ที่แบบจะสุดแสนจะ สบายแบบชิลๆมากๆเลยนะแล้วก็แบบมีบริการแบบนี้ให้ด้วยนะครับเป็นหมูกระทะที่แบบว่าสามารถสั่งได้นะครับผมแล้วก็จริงๆก็มีแบบโซนร้านอาหารมีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถคือเอาง่ายๆคือถ้ามาที่เนี่ย ไม่อดตายไม่ต้องกลัวลำบากไม่อดตายไม่ต้องกลัวลำบากเลยเพราะว่าเขาก็มีร้านอาหารมีร้านสินค้ามีร้านขายข้าวขายอะไรเงี้ยมีร้านขายของสดเงี้ยมีร้านขายผักมีร้านขายแบบ ของสดอะที่คุณจะสามารถเอามาทำอาหารได้อะเพราะว่าที่เนี่ยนอกจากโฮมสเตย์แล้วเนี่ยครับเขาก็จะมีโซนที่เป็นแบบตรงเนี้ยเป็นโซนที่เวลาหน้าหนาวเนี่ยคนเขาจะเอามาผิงไฟกันนะครับแล้วก็มีครัวเอาไว้ทำอาหารได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราไม่ได้ผิงไฟเพราะว่าเรามาหน้าฝนเนาะบรรยากาศมันตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับชิลๆแล้วก็มานั่งกินหมูกระทะแบบนี้ได้นะครับชุดละ250เองถูกมากเห็นป่ะตอนแรกคิดว่า500อ่ะ500ผมก็ซื้ออ่ะ ถูกป่ะพี่โมซื้อป่ะ เพราะว่ามันด้วยความมันแบบบรรยากาศชิวๆเนาะแล้วเราเหมือนเราซื้อบรรยากาศอะเราไม่ได้มากินแบบเราอาจจะไม่ได้ enjoy กับแบบรสชาติอะไรขนาดนั้นแต่เรา enjoy กับ บรรยากาศไงโฮมสเตย์แล้วก็มีหมูกระทะให้กินเนี่ยตอนแรกคิดว่า500ยังซื้อนะอันนี้250เลยน่ะ ถูกกว่าเดิมอีกหายไปตั้ง 50% ก็มากันได้นะครับตาปลูกข้าวยายทำสวนครับโฮมสเตย์ที่กัลยาณิวัฒนาแล้วเดี๋ยวกินหมูกระทะเสร็จนะผมก็จะอาบน้ำเตรียมตัวนอนเพราะพรุ่งนี้ผมมีภารกิจที่ต้องขึ้นไปข้างบนครับไปดูโครงการที่เขาทำหญ้าแฝกกันแต่ต้องขึ้นเช้าหน่อยประมาณ8 โมงอะไรเงี้ยนั่งรถโฟร์วีลด้วยนะครับใครเอามาใครถ้าจะมาเที่ยวนะครับถ้าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลอะไรเงี้ยอาจจะ ไปลำบากหน่อยอาจจะต้องเป็นมีการใช้บริการของพี่เขาในการใช้เช่ารถโฟร์วีลนะครับในการขึ้นไปบนเขานะฮะ ฝนมันเริ่มขึ้นมาแล้วครับทุกคนแล้วเราต้องรีบไปข้าวไปกินไม่หมดเดี๋ยวผมไปกินบนรถต่อนะเพราะว่าเราต้องขึ้นไปบนตำบลแจ่มหลวงครับ ที่กัลยานี่แหละเดี๋ยวขึ้นไปก่อนเพราะว่ามันไม่ทันละ มาทีมงาน Let's go, we have to go now.
กำลังเดินทางขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วฝนก็กำลังมาแล้วด้วย นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้บรรยากาศดีสุดๆนะครับทุกคนฮะ และตอนนี้นะครับเทปกับคุณลุงพนมถูกไหมครับ
ครับผมครับ
สวัสดีหนึ่งครั้งสวัสดีครับ อยู่ที่สวนของพ่อแล้ว
ก็ ใช่ใช่
ชื่อสวนว่าอะไรนะครับ
ชื่อสวนที่นี่คือชื่อสวนอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อการเกษตร เราก็ใช้เพื่อและจากนั้นเราก็ ทำระบบสวน แล้วเวลาเราปลูกหญ้าแฝกไปด้วยเพื่อป้องกันหน้าดินไหล
ใช่เพราะว่าประเด็นหลักๆเนี่ยที่ผมจะมาหาพ่อเนี่ยคือผมจะมาดูการปลูกหญ้าแฝกเดี๋ยวไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่าครับพ่อไป
ใช่ ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวผมขอพูดถึงไอ้ที่มันกองอยู่ข้างหน้าผมก่อนเลยได้ไหม
ใช่
อันนี้คือมาจากสวนเราเองเหรอพ่อ
ครับมาจากสวนเอง
อ๋อ
คือเราจะปลูกเท่าที่มีอยู่เราจะปลูกทุกอย่าง
ครับ
นะ
ดูดิมีทั้งอะโวคาโด
อะโวคาโดแมคคาเดเมีย
อันนี้เลยนะ ส่วนมากเราจะเจอแต่พวกแบบเป็นแบบเป็นกล้วยเป็นมะละกออะไรที่มันปลูกง่ายๆแต่อันนี้มีแมคคาเดเมีย
ครับ ใช่ใช่ครับครับ ก็มี
นะครับ
แมคคาเดเมีย
ขนุน
ขนุน
สับปะรด
สับปะรด
ฟักทอง
ครับ
มะม่วงมีหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างมันกำลังยังไม่ผลิตผลออกมา
ผลมันยังไม่ออกยังไม่ถึงช่วงมันใช่ไหม
ยังไม่ได้ออกมาเงาะก็มี
เริ่มจากนี้ดีกว่าเริ่มจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับสวนของพ่อเนี่ย
เริ่มจากทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย
สวนของเราเนี่ยมันมาได้ยังไง
ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบ ไร่หมุนเวียน แล้วก็
ไร่หมุนเวียน
เมื่อก่อนจริงๆเราต้นเดิมจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไร่เลื่อนลอย
ครับ
จากไร่เลื่อนลอยแล้วก็มาเป็นหมุนเวียนเอาหมุนเวียนหมุนไปหมุนมา ก็ที่มันก็แคบลงประชากรมันเพิ่มขึ้นไงที่
ครับ อืม
ก็หมุนไปก็ปีสองเมื่อก่อน4 ปีมันกลับมาที่เดิมครั้งหนึ่ง
ครับ
5 ปีเดี๋ยวนี้ก็2 ปี3 ปีแบบดินมันก็เริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆ
อ่า
ทีนี้เมื่อเริ่มเสื่อมแล้วก็เรามาทดลองดูแบบนี้ก่อนที่จะมาทดลองดูเนี่ย เราก็ไปดูงานบ้างเอาเอกสารจาก ในหลวงบ้างที่ในหลวงเสด็จมาหลายครั้งทางอำเภอกะลายา
ครับ
ก็จะมีให้เจ้าหน้าที่ ทำเอกสารให้เราว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้อง ทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
ให้อยู่อย่างยั่งยืน
ครับ
ทีนี้สวนเนี่ยเราแบ่งเป็น2โซนใหญ่ๆ โซนที่1 ปลูกไม้ยืนต้นผสมผสาน
ครับ อืม
แล้วแต่เราจะได้แล้วเราก็ปลูกไป
ไม้ยืนต้นผสมผสาน
ครับ
มีพวกอะไรบ้างครับ
พวกมี อะโวคาโดแมคคาเดเมีย
อ่า
มะม่วง
อ่า
ส้มโอ
อ่า
เงาะ แล้วก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาเสริมมันก็มีแต่มันมีจำนวนไม่เท่าจำนวนแมคคาเดเมียกับอะโวคาโดเนี่ยเยอะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไรเรา ต้องปลูกข้าวทุกวันอาหารหลักคือข้าว
ครับ
เพราะนั้นสวนเนี่ยเราต้องแบ่งให้มัน อยู่เป็นโล่งๆส่วนหนึ่ง
ครับ
ไอ้ตัวที่โล่งๆเนี่ยนะต้อง รักษาหญ้าแฝกไว้ให้ดี เพราะมันเราพรวนดินทุกปีทุกปีมันจะลง
อืม
เดี๋ยวจะให้ไปดูได้ถ้าเสร็จอย่างนี้จะให้ไปดูว่า
ครับ
ไม่มีประโยชน์ไง
แรกเริ่มที่ปลูกหญ้าแฝกครับคือพ่อเป็นคนเริ่มปลูกคนเดียวก่อนไหมในบนพื้นที่เขานี้
คือทีแรกนี่ก็เหมือนว่า เราต้องการหญ้าแฝก
อ่า
เพราะก่อนที่เราต้องการนี่เราก็ได้หาข้อมูลมาพอสมควรถึงจะต้องการหญ้าแฝก
คือเราเริ่มรู้แล้วล่ะว่า
ครับ
คุณสมบัติของเขาเนี่ยของหญ้าแฝกเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อพื้นที่เรายังไงต่อสวนเรายังไง
ครับครับ มีประโยชน์ดูเอกสารด้วยดูเลยนะแล้วก็ไปดูงานว่ามีปัญหาแล้วต้องใช้แบบนี้ต้องเอาหญ้าแฝกมาปลูกอะไรแบบนี้
อ๋อ เราก็เลยไปรับหญ้าแฝกมา
ผมก็เลยสนใจเรื่องนี้เขาก็เลยติดต่อ หน่วยงานเนี่ยไปรับเอาจากกรมพัฒนาที่ดินว่าหญ้าแฝกมันจะมีที่นั่นที่เดียว
ครับ อืม ครับ
หลักๆมันนะ
หญ้าแฝกปลูกยากไหมพ่อปลูกยากไหม
ไม่ยาก
ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยครับตั้งแต่เขามาเป็นเล็กๆเนี่ยจนโตมาแล้วมันทำให้หน้าดินมันเกาะยึดกันเนี่ยต้องใช้เวลานานไหม
คือหญ้าแฝกนี่มันจะแต่ว่าแต่ละที่สุภูมิประเทศมันอาจจะต่างกันก็มี
อ๋อโตแตกต่างกันไป
แต่ถ้าที่เราเนี่ยมันไม่ยากแค่ทิ้งลงไปก็เราออกแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เราแยกหัวที่มันไม่ค่อยใหญ่ที่เขาต้องการเอาไปจำหน่ายนะ
ครับ
ไปทิ้งลงไปก็ออก แต่บางที่เขาปลูกยากเพราะดินมันแข็ง
ผลที่ได้จากการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ของเรา
ดินมันดีขึ้นหนึ่งตะกอนไม่ลง
ครับ อืม
เวลาน้ำฝนลงมาเนี่ยตะกอนก็ไม่ลงมันจะเก็บตะกอนไม่เป็นคัดเหมือน คะนา
อืม
อันนี้เป็นคันไร่
ประโยชน์ยังไง
ทุกวันนี่เราเป็นห่วงนะเป็นห่วงป่าที่มันหมดไปแล้วเขาใช้ดินไม่เป็นเนี่ย
อืม อืม
ส่วนนี้เป็นหลัก
อืม
ดินและน้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะอะไรต้นไม้ก็ออกจากดินออกจากน้ำถ้าเราไม่สละดินและน้ำเนี่ย
อืม
โลกเมื่อไรจะเขียวต้นไม้มันไม่ขึ้นอ่ะ
ด้วยเสน่ห์ของอำเภอกัลยาณิวัฒนาทั้งบรรยากาศ ธรรมชาติ และวิถีชาวบ้านทำให้อำเภอแห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดเชียงใหม่ อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสที่นี่สักครั้งครับ
แต่ทีแรกเราไม่นึกว่าเขาประกวดนะ แต่ทางกรมพัฒนาที่ดินเขาที่อื่นเขาประกวดกันนะลงพนงลงประกวดดูจะได้กล้าประกวดไหม
อืม
ว่าเราไปประกวดดู ปรากฏว่าไม่นึกไม่ฝันเขาส่ง ข้อความมาว่าปีนี้ เราได้กับเขานะ
อืม
เราได้เราชนะเลิศด้วยนะ
รางวัล ได้รางวัลชนะเลิศด้วยเขาได้เข้ามาดูอะไรยังไงในสวนหรอวะ
ใช่ มีบ่อยดูแต่ละครั้งจะมีเซ็นเยี่ยมอยู่ในหนังสือนั่นนะเขาจะมา
อืม นี่ครับนี่ใช่ไหม
มีเยอะแยะ
นี่เนี่ยเมื่อกี้ผมเซ็นไปละ
ต่างประเทศก็มาคือเขาจะมาตรวจว่าที่เราเนี่ย มีอะไรที่เราดูแลไว้ว่างเพื่อเป็น
อ่า
ระบบอนุรักษ์
ครับ
สีเขียว ก็อนุรักษ์เหมือนกันนะโรคสีเขียว
เขาเข้ามา คือเขาเข้ามาตรวจเหรอเขาส่งทีมงานจากทางปตท.เขาเข้ามาตรวจเหรอ
เขาจะมาทุกปี
อ่า
เขาจะมาในแนวว่าป่าไม้บ้าง หน่วยงานที่เขาก็จะมาดูว่าที่บ้านเราเนี่ยเขาดูแลรักษายังไง
เมื่อกี้พ่อบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปดูสวนพาไปดูหญ้าแฝกพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาดูหญ้าแฝกกันที่พ่อปลูก
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
แล้วก็ไปดูไม้ยืนต้นไปด้วยแล้วก็จะมีพืชผักสลับไปด้วย
อ่ะ ได้งั้นเอาไปว่าอันไหนที่พ่ออยากโชว์อ่ะอันไหนสวยๆเดี๋ยวเราไปดูนั้นกัน
อันนี้ไปดูตัวอย่างเอาที่ว่าประโยชน์อนุรักษ์ดินและน้ำก่อน
เอาไปดูหญ้าแฝกก่อนดูหญ้าแฝก โอเคไปดูครับผมไป
ครับ ทีนี้เรามาดูจุดนี้เพื่อที่ว่าจะได้ดูว่าแต่ละปีเนี่ยดินมันไหลขนาดไหน
ครับ
ทีแรกดินมันจะอยู่ในระดับเดียวกันกับข้างบนเดี๋ยวแล้วมันสูงต่ำกันแบบนี้
อ๋อตอนแรกดินตรงเนี้ยนะอยู่ระดับเดียวกับข้างบน
อยู่ในระดับเดียวกันเราไปปลูกหญ้าแฝกเป็นการไว้แค่ไหลจากระดับไม่กี่เมตรลงมาทีนี้มันสูงต่างกันนี้นะ
ครับ
แล้วถ้าแต่ละ อีกหลายๆปีมันก็จะลงไปเรื่อยๆอยู่ไม่เหลือหน้าดินที่เป็นอาหารที่มันธาตุอาหารมันจะไหลลงไปเรื่อยๆ
มันก็จะไหลไปเรื่อยๆจนดินไม่เหลือเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า มันไหลลงไปข้างล่างหมดอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นอีกอย่างนึงที่ผมติดใจมาปลูกมาทุกวันนะ แล้วข้างบนนี่ก็จะอาหารธาตุอาหารมันจะอยู่ตรงนี้
อืมนี่ไง
เสร็จแล้วก็
ตรงนี้เราก็เลยแบ่งไปปลูกข้าวแทนถูกไหม
ข้าวแช่ปลูกข้าวแทน เสร็จแล้วก็เวลาน้ำฝนไหลลงมามันต้นมันละเอียดแบบนี้นะกว่าจะ
คือต้นมันขึ้นทุกคนเขาจะบอกว่าคือต้นมันขึ้นถี่
ที่
ถี่กันมากจนรู้สึกว่าเวลาน้ำมันไหลลงมาเนี่ยน้ำ
มันก็จะกรองน้ำก็ค่อยซึมลงไปทีละน้อยทีละ
มันก็จะกรอง อ๋อ
ข้างบนก็เย็นข้างล่างก็เย็น
อ่า
ดูว่าหญ้าเนี่ยมันจะ แย่งออกมาเรื่อยๆก็มันได้น้ำเย็นตรงนี้
อืมอันนี้ขนาดเราว่าเราตัดไปบ้างแล้วนะใช่ไหมอันนี้พ่อตัดไปบ้างแล้วใช่ไหมเนี่ย
คือถ้ามันแก่ๆไปเราก็ตัดบ้าง
อ่า
ถ้ามันหน่อมาใหม่ออกมาไม่ฉะนั้นมันเวลามันแก่เกินไปมันก็จะตายไปหมดเลย
อืม ครับมีต้นหญ้าแฝกตรงไหนที่มันเห็นรากชัดๆไหม
มีข้างล่างมีเยอะ
ไปดูไปดู
ผสมภายใน20 กว่าไร่ไม่อยู่อันนี้เรามาดูถือว่าดินไหล
ไปดูไปดูหน่อยนะ ครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะว่าแก้ปัญหาดินไหลยังไงนะดินด้านบนกับดินด้านล่างระดับไม่เท่ากันนะครับ
คือ เขาไม่เท่ากันแล้วก็ใช้อันนี้ยืดดิน
อันนี้เดี๋ยว มาอ๋ออันนี้คือรากหญ้าแฝกหญ้าแฝกด้านบนนี่เหรอครับ
ไอ้นี่ข้างบนเนี่ย
อ๋อแล้วคือมันก็ลงมาชั้นดินเรื่อย
ลงมาที่แนวดิ่งนี่จะลึกมานี่อีก
ๆลึกมาถึงตรงนี้ลึกลงไปอีกไหม
ลึกไปอีก
ลึกลงไปอีกเหรอฮะมันรากของมันนี่ลึกประมาณกี่เมตรพอรู้ไหม
ถ้าดินประเภทนี้จะได้ประมาณ3 เมตร
3 เมตร
ใช่
3 เมตรแต่แล้วทำไมข้างบนมันถึงเป็นอย่างนี้อ่ะมันถึงเป็นสีเขียว
อันนี้ดินที่มีธาตุอาหารก็เลยสีมันจะเป็นสีอย่างหนึ่งจะมีอาหารแต่พืชทุกชนิดส่วนมากจะกินอาหารระดับนี้
ๆ
เสร็จแล้วระดับนี้ไว้ยึดดิน
อ๋อคือชั้นดินตรงนี้คือเป็นชั้นที่มีแร่ธาตุและมีอาหารไม่น่าเชื่อนะว่า
แต่มันก็แปลก ใช่
หญ้าแฝกมันจะ
ถ้าเราเจาะดินเนี่ยนะ ลึกเข้าไปไอ้ตัวดิ่งนี่มันลึกกว่านี้อีก
ครับลึกกว่านี้อีก
แต่อันนี้
เรามาแนะนำเรามาพูดถึงสวนของพ่อหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างพาผมไปเดินมาเมื่อกี้ผมรู้สึกแบบโอ้
ก็เอาเลย คือ
ความสวยงามของสวน
ก็ วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามา ดูพื้นที่นี้ก็
ครับ
แล้วก็ ไหนๆที่เราทำไประดับนี้
ครับ
ทำมาได้ขนาดนี้
อืม
แต่ถ้ามีผู้รู้ผู้อะไรเข้ามาเยี่ยมเยียนก็ชวนแนะนำไปด้วยเพื่อจะได้ต่อยอดต่อไป
อืม เอาไปว่าถ้าสมมติว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สวนพ่อได้ไหม
ได้ได้
ได้เหมือนกันเหรอ
ได้
โอเคพ่อขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวผมไปหาที่เที่ยวต่อในอำเภอกัลยาณิวัฒนาครับผมไป ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของเกษตรกรที่จะรักษาหน้าดินและลดการพังทลายของดินทำให้พื้นที่นี้ได้เป็นพื้นที่ต้นแบบและได้รับรางวัลชนะเลิศโล่พระราชทานประเภทส่งเสริมการปลูกและขยายผลพื้นที่ลาดชันระดับบุคคลครั้งที่ 11 ประจำปี 2561 จนถึงปี 2562 ครับ ทุกคนครับเมื่อกี้เราเพิ่งลงมาจากห้วยเขียดแห้งเนาะไปดูหญ้าแฝกมาใช่ไหมฮะเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ารากของมันเนี่ยมันลึกลงไปถึงแบบ 2-3 เมตรเลยนะครับผมอ่ะแต่พอเราลงมาเนี่ยนิดเดียวจากตรงนั้นประมาณก็ไม่นิดหรอกประมาณชั่วโมงหนึ่งจริงๆอะระยะทางมันไม่ได้ไกลกันมากนะครับแต่มันอาจจะเป็นแบบทางมันอาจจะโฟร์วิวหน่อยอย่างเงี้ยทุรกันดารหน่อยไม่ใช่ทุรกันดารทางมันอาจจะแบบ โค้งเยอะหน่อยยากลำบากหน่อยอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาในการเดินทางมาเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งมาถึงจุดนี้นะครับผมตรงที่เทพยืนอยู่ตรงนี้ก็คือป่าสนวังจันทร์นะครับแล้วก็ตรงนี้อ่างเก็บน้ำใหญ่มาก ทางเข้า สวนป่า บ้านวัดจันทร์ที่เราไปเพิ่งไปดูอ่างเก็บน้ำเพิ่งไปดูที่เมื่อกี้มานะใช่ไหมครับฝั่งตรงข้ามจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านนี้เป็นร้านเล็กๆที่ขายอาหารแค่3อย่างไม่กี่อย่างอ่ะ ผัดกะเพราผัดไทยข้าวผัดแค่นี้ทุกคน นี่ ซ่อนอยู่ตรงนี้ คุณแม่น่ารักมากดูนี่ แม่ครัวของเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัด รถไฟใช่ไหมฮะ
ข้าวผัดรถไฟค่ะ
น่ากินมากเดี๋ยวไปนั่งก่อนเดี๋ยวมานั่งก่อนแล้วเดี๋ยวไปสั่งกันไป ร้านชื่อจันถูกไหมพี่ทำไมอ่านว่าจันนะเพราะว่าผมอ่านเป็น
ถูกครับ
มันคือตัวอะไรเนี่ย CH แล้วก็ ตัว
เหมือน A
แต่มัน
คือตรงนี้มันอยู่บ้านจัน
ชอ บ้านจัน
บ้านจันก็เลยใช้ชื่อจันคอฟฟี่แต่ทีนี้พอคำว่าจันเนี่ยเวลาเรา ถ้าเขียนให้ชัดเจนก็คือ JUN คือจัน
JUN คือจันใช่
เพราะ JAN มันจะเป็นแจน
แจน
ถ้าเป็น A จริงๆอ่ะบางคนอ่านว่าเฉินมั่งชานมั่ง ก็เลยจริงๆตัวนี้มันเป็น phonetic ของ Oxford CH จะเป็นตัวใหญ่แล้วก็เป็น E flip แล้วก็ N
อ๋อ e flip
เพราะฝรั่ง E flip E กลับหัว
e กลับหัว
ซึ่งมันเป็น phonetic การ spelling ของ Oxford ซึ่งถ้าถามฝรั่งว่า can you spell it เขาก็จะบอกอ๋อจันจะชัดเจนมากตัวนี้ก็เลย
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้ โอเคโอเค ได้กาแฟมาแล้วครับทุกคนครับ บรรยากาศดีมากเหมือนกันนะ กัลยาณิวัฒนา นะครับเป็นแบบ เป็น บรรยากาศที่ คือจริงๆอ่ะเวลาเรามาเชียงใหม่ในช่วงหลังๆนะผมจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนต้องอยู่ในเมืองอ่ะแล้วก็เที่ยวแสงสีเสียงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเวลาเราจะไปนอกเมืองหรือว่าจะไปตามแบบธรรมชาติเนี่ยเราก็จะแค่นึกถึงแค่แบบไม่กี่อำเภออย่างเงี้ยแบบม่อนแจ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโซนที่แบบมีที่เที่ยวเยอะๆอะไรเงี้ยแต่พอเราขยับมาทางฝั่งซ้ายของเชียงใหม่หน่อยเนี่ยมาที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ยครับพอมาที่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับยิ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมไปหาคุณลุงพนมที่เขาทำเกี่ยวกับหญ้าแฝกเนี่ยกลายเป็นว่า การใช้ชีวิตของคุณลุงกับธรรมชาติความสวยงามของที่นี่อ่ะมันเป็นอะไรที่มันแบบเขาพยายามที่จะอยู่กับมันร่วมกับมันได้แบบลงตัวแล้วแกก็อนุรักษ์ด้วยทั้งดินและน้ำนี่ครับที่แกสร้างขึ้นมาด้วยตัวของแกเองครับ ดีมากๆเลยนะฮะลองมาเที่ยวกันดูแล้วกันนะครับกัลยาณิวัฒนามีอะไรหลายๆอย่างให้เที่ยวอีกมากมายนะครับผมอ่ะสัปดาห์หน้าเทสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรกินกาแฟอร่อยๆแบบนี้ไหมเนี่ยติดตามให้ดีนะครับ Joy's Day ถนนการเดินทางทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มช่องททบ 5เจอกันครับสวัสดีครับ ฝนตกอีกแล้วทุกคน